อ่าครับอ่าวันนี้เราจะมาสอน วิธีอ่าใช้ Link สอง เอส ดี อ่านว่า Link นะ ตัวนี้นะ นี่นะ Link สอง เอส ดี ปึ๊บ รอไปก่อนนะครับ ตอนแรกอ่า Link สอง เอส ดี เนี่ยมันเป็นมันมีแค่ชื่อมันก็มีแค่คำว่า Link สอง เอส ดี แค่นี้นะอ่าฮะแต่ที่มันมีคำว่า plus plus ข้างหลังนี่คือผมแคกมานะ แคกอ่าใช้อ่าอะไรนะไอตัวที่เป็นยิ้มยิ้มอ่ะชื่ออะไรนะ ผมแคกมาอ่าไม่ได้ซื้อนะแต่แต่ถ้าใครจะซื้อใน Play Store มีขายนะ แล้วก็อ่าถามว่ามันมันต่างกันยังไงอ่า Link สอง เอส ดี กับ สอง เอส ดี Plus นี่มันต่างกันยังไง ก็คือถ้าไม่มีคำว่า Plus ข้างหลังนี่นะครับ ก็คือ Link สอง เอส ดี เนี่ย มันก็จะย้ายได้แค่อืมเดี๋ยวบอกงี้เลยดีกว่า มันจะย้ายได้แค่แบบอ่าเข้าเข้าไปก่อน มาเวลาเราทำ partition เสร็จเนี่ยใน memory card นะครับ หาดูได้ตามเน็ตนะครับ memory card อ่าหาดูได้ตามเน็ตนะ ว่าทำอ่าเกี่ยวกับเมมอะทำ partition ใน memory card ทำยังไง หาดูได้ตามเน็ตเลยนะครับ แล้วมาใส่ปุ๊บเราเข้าตัว Link สอง เอส ดี นี้มันก็จะมีขึ้นมานะครับ มันขึ้นมาก่อนก่อนเข้าตัวนี้นะ ว่าเราจะมันจะให้สิทธิ์ root แล้วเราจะยินยอมไหมว่าอ่าสร้าง partition อ่ะฮะ fast ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พอเราสร้างเสร็จเราเข้ามาปุ๊บตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยมันมันจะอยู่มันจะเขียนว่าย้ายไป เอส ดี card อ่ะฮะเรากดย้ายตัวนี้เสร็จ เราก็สร้างการเชื่อมต่อ สักครู่นะครับ เครื่องช้าอ่าสร้างการเชื่อมต่อเสร็จก็คือกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะครับ ไอ้ที่เขียนว่าใน เอส ดี card สีเหลืองๆเนี่ย คือผมย้ายที่เราย้ายเข้ามาไว้ในการ์ดนะครับอ่าฮะแล้วก็จะบอกว่า เข้ามาถ้าเกิดเราไม่มีที่ผมบอกอะว่าตัว crack อะถ้าเกิดไม่มีตัว crack แล้วอะก็คือตัวนี้มันจะขึ้นเป็นสีแดงตรงนี้ครับ มันจะขึ้นเป็นรูปกุญแจล็อกสีแดง อันนี้คือตัวธรรมดาที่ไม่ได้ซื้อจาก Play Store อ่ะฮะถ้าถ้าเป็นตัว Crack ก็คือมันก็จะปลดล็อกอย่างเงี้ยฮะ อันนี้คือผม crack เอง ส่วนเรื่อง crack เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาสอนอีกที อ่า ถ้าเราไม่ได้ crack เราย้ายใส่ใส่รายการเสร็จปุ๊บ เราก็จะสามารถ อ่า ติ๊กตัวนี้ ได้ แล้วเรากดตกลง แต่ผมไม่ย้ายนะครับ อันนี้ คือเราจะกดตกลงปุ๊บ มันก็จะย้ายให้เรานะครับ อ่า แล้วสมมุติถ้าเกิดเราจะแบบไม่อยากใช้เมมอันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลบ ลบการเชื่อมต่อตัวนี้ ก็คือ ติ๊กเข้าไปนะครับ รอสักครู่ อ่ะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นให้เราติ๊กนะครับ ไอ้ที่เราย้าย แต่อันนี้ผมไม่ได้ย้ายนะ ผมไม่ได้ย้าย ไม่ ผมไม่ได้สร้างการเชื่อมต่อจากตรงนู้น ผมก็เลย มันก็ไม่มีขึ้นติ๊กให้ย้ายนะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เสร็จ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย มันจะขึ้นว่า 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 ใน เอส ดี card เชื่อมต่อ แล้วก็ เอส ดี card นะครับ อันนี้คือผมย้ายเข้ามาไว้ใน ในส่วนของเมมแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนในตัวเครื่องนี่ผมให้มันกินในตัวเครื่อง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือดูได้จากตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ อันนี้คือเมม อันนี้คือตัวเครื่อง อันนี้คือผมสะ อันนี้คือถ้า ถ้าเกิดเป็นตัวที่ไม่ได้แคคก็คือตรงนี้ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็คือจะขึ้นเป็นสีแดง ตรงนี้ครับ ขึ้นเป็นสีแดง ถ้า แคคแล้วก็คือมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราสร้างการเชื่อมต่อ แต่ผมไม่สร้างอ่ะ เพราะว่ามันกินแค่สิบหก ไอ้นี่เองอ่ะ สิบหก เค บี เนี่ย ผมมันน้อยอ่ะ ผมไม่สร้างดีกว่า แต่ผมย้าย ตอนแรกมันกินเครื่องเยอะมากเลย ผมก็เลยย้ายออกมาไว้เป็นเนี่ย ย้ายออกมาไว้ ก็เข้าไปดู นี่ครับ อันนี้คือผมไม่ย้ายตัวนี้นะ ผมมีมันไว้แต่ผมไม่ใช้เหมือนกัน <laughs> อ่า อันนี้คือที่ผมเชื่อมต่อมาแล้ว ผมสร้าง สร้าง สร้างการเชื่อมต่อมาแล้ว แล้วเวลาลบการเชื่อมต่อปุ๊บ เวลาลบการเชื่อมต่อเนี่ยครับ มันจะขึ้นเป็นสีเข้มๆอย่างเงี้ย ให้เราติ๊กถูก แล้วผมติ๊กถูกก็คือผมลบการเชื่อมต่อ ผมลบการเชื่อมต่อนะ อ่าฮะ แต่ผมไม่ลบ ผมใช้อันนี้อยู่ โอเค ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็ อืม ลองทัก ไลน์มาถามก็ได้นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ข้างล่าง โอเค อย่างนี้ดีกว่า